ว้ายเป็น พูดได้ไหมเนี่ยจดทะเบียนสมรสแล้วค่ะ
เออ
อุ้ยไม่ต้องเครียดนะคะทุกคนล้อเล่นก็คือแบบเป็นการแบบจดทะเบียนกับน้องเทียเพราะว่าคนอะคิดแบบจิ้นเราเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักก็อยากให้แบบจดทะเบียนจองไว้ว่าปีนี้ต้องอยู่กับเทียคนเดียวเท่านั้นนะอะไรอย่างนี
เอ้ อพี่เอาจริงตอนแรกที่เรามาประกวดเราคิดไหมว่าเราจะแบบพอมาประกวดแล้วเรากลายว่าเหมือนเราต้องโดนมาจับเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อุ้ยตอนแรกอะไม่คิดเลยเพราะว่านึกภาพไม่ออกว่าเราอะจะจิ้นกับใครแต่สุดท้ายก็ได้จิ้นกับเทียนะคะก็คือจริงๆก็แอบดีใจนะเพราะเราอะเชียร์เขามาตั้งแต่มิสแกรนด์ภูเก็ตแล้วพอมาได้สนิทกันนะคะก็แบบว่าได้ตั้งแต่ได้มงเลยอะที่แบบว่าได้ทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เออ
top 11นะคะก็ได้จับคู่กับเทียได้แบบว่าเป็น roommate กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความน่ารักของเขามันมีอะไรบ้าง
เออ
โอ้ยเทียน่ารักมากคืออยู่ด้วยกันเหมือนเป็นแบบสีสันของชีวิตอะค่ะแบบว่าสมมุตินั่งอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยก็จะมีเพลงซึ่งไม่ใช่เพลงเก่าด้วยนะเป็นเพลงใหม่ซึ่งแบบว่าสมมติเพลงที่เขาชอบร้องให้พิมฟังนะคะคือบุญบั้งไฟเดือน6ที่เรา16 ครั้งก็คือไม่เหมือนกันทั้ง16 ครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนสร้างสีสันค่ะแบบว่าเวลามีอะไรก็จะแบบ บ่นน่ารักก็อย่างเช่นเรากลับห้องช้าใช่ไหมก็จะบอกแฟนคลับว่าจะหย่ากับพิมจิแล้วเพราะไม่มีใครช่วยถอดผมให้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาเป็นคนสร้างรอยยิ้มให้เราเนาะ
ใช่อยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกว่าน่ารักมีความสุขค่ะ
พิมจิพอจะบอกได้ไหมว่ามันมี moment ไหนที่ทำไมอยู่ดีเราถึงโดนไปจับจิ้นกับเทียอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นั่นสิคิดเหมือนกันเพราะว่ามัน มาตั้งแต่ตอนที่อยู่ ในกองไทยแลนด์แล้วก็น่าจะอ๋อมันมีบางครั้งที่เราไลฟ์ด้วยกันนะคะแล้วเวลาไลฟ์ด้วยกันนะก็จะมี moment แบบพิมพ์นั่งฟังอย่างตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเทียก็พูดไปแล้วมันดูน่ารักดีดูแบบว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเพราะว่าคนนึงก็พูดเก่งคนนึงก็นั่งฟังอย่างตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบตะมูตะมี soft ใสแล้วพอหลังๆอะค่ะคนก็เรียกร้องว่าแบบไลฟ์คู่กันหน่อยกินข้าวคู่กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังๆก็คือได้มงปุ๊บก็เหมือนจับคู่แฟนคลับจับจดทะเบียนสมรสเลยว่าจองไว้ห้ามไปคู่คนอื่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเขามองว่าที่แบบว่าอยู่ดีเรามาจับจิ้นกับเทียเป็นเพราะว่าแบบว่าเรากลัวเหมือนกระแสหายเพราะเอาจริงเหมือนตอนนี้ทุกคนจะโฟกัสในเรื่องของการเป็นคู่จิ้นในกองประกวดหมดเลย
ค่ะ อ๋อจริงๆอ่ะพิมพ์ไม่ได้คิดถึงกระแสเลยเพราะว่าเรื่องการจับคู่อ่ะแฟนคลับเป็นคนจับคู่ให้
อืม
เหมือนเขาอ่ะชอบที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่าค่ะแล้วก็พอเราอยู่ด้วยกันสองคนเนี้ยพิมก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้คุยกับแฟนคลับเยอะก็เลยชอบอยู่ด้วยกันถามว่ามันเป็นกระแสไหมมันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่า moment ที่เราอยู่ด้วยกันนะคะคนก็จะชอบตัดคลิปออกไปเป็นแบบมีมเป็นแบบว่าอุ๊ยน่ารักจังเลยเขาจะหย่ากันไหมนะเพราะเขาไม่ยอมถอดผมให้กันอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเขามองว่าเหมือนมันเหมือนตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบอรรถรสการดูนางงามมันหายไปอะมันเหมือนแบบตอนนี้เหมือนแบบทุกคน
ค่ะ
คนแบบเหมือนดูอารมณ์แบบดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ต่างมาเน้นแบบเรื่องคู่จิ้น เหมือนดูซีรีส์เลย
อ๋อ จริงๆอะค่ะช่วงเนี้ยมันยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับนางงามให้ติดตามมากเพราะว่ามันเป็นช่วงประกวดเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปขอบคุณสื่อไปขอบคุณสปอนเซอร์ใช่ไหมคะแต่หลังจากเนี้ยค่ะที่เข้าบ้านแกรนด์แฟมิลี่อะค่ะก็คือมีอะไรให้ติดตามจุกๆแน่นอนจะรักกันหรือจะหยุ่มกันคือแบบอรรถรสความแฟนนางงามนะคะก็คือกลับมาแน่นอนค่ะ
เอามา
พี่เองซีเรียสไหมกับคำคอมเมนต์ที่หลายคนบอกว่ามันเหมือนตอนนี้แบบนางงามเหมือนห ยายามแสดงอ่ะแสดงให้เป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆอ่ะเหมือนค่าคนที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับทุกคนนะคะมองเข้ามาเขาอาจจะคิดว่าแบบจับคู่กันเพื่อกระแสหรือว่าพยายามแสดงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นแฟนคลับแกนจริงๆอะค่ะเขาจะรู้ว่าคนที่จับคู่ให้อะคือแฟนคลับกันเองเราอะอยากทำให้แฟนคลับมีความสุขเราก็เลยเสิร์ฟสิ่งที่เขาอยากดูอย่างเช่นแบบอยากให้เราอยู่กับเทียแต่เราก็ไม่ได้แสดงกับเทียนะว่าแบบเฮ้ย you เรามาแบบไลฟ์กันเถอะเพื่อที่จะแบบว่าให้แฟนคลับเขาตื่นเต้นเงี้ยไม่เคยมีก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็ไลฟ์ค่ะทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติแฟนคลับเขาก็เลยชอบแต่ก็เข้าใจคนนอกว่ามองออกมามันอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมทุกคนอยู่เป็นคู่อยากจะอธิบายตรงนี้เลยนะคะว่าแฟนคลับแกนะคะเขา happy ที่จะเห็นนางงามอยู่ด้วยกันแค่นั้นเลยเท่านั้นเลยค่ะ
แล้วสถานะความเขาเรียกอะไรอ่ะความชอบส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยในเรื่องหัวใจ
ค่ะ
เรา
เรา open ไหมหรือว่าเราแบบว่า
เหมือนเราก็เคยพูดด้วยว่าเออคบแฟนทอมไม่ผิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อ๋อใช่คือจริงๆอะพิมพ์ค่อนข้าง open นะคะแต่ว่าถ้าเห็นในสื่อที่ผ่านมาจะคบผู้ชายมาตลอดเพราะว่าพอเหมือนเรา เรียนจบแล้วอะค่ะเรารู้สึกว่าสังคม LGBTQ เราก็หายไปเพราะว่าตอนเด็กๆก็เรียนหญิงล้วนมาใช่ไหมคะมหาลัยก็ยังมีที่แบบกลุ่มเพื่อนที่เป็นทอมอะไรอย่างนี้อยู่แต่พอโตมาค่ะเราแบบทั้งงานที่เราทำทั้งแบบว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยจะเจอแต่ผู้ชายแล้วก็ LGBTQ ก็จะเจอแต่แบบพี่ๆที่แบบว่าเป็นช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูห่างๆออกมาแต่ถ้าถามว่าเรื่องหัวใจ open ไหมก็ open เหมือนเดิมค่ะ
จริงๆตอนเรียนหญิงล้วนนี่มีแบบว่าเพศเดียวกันมาขายขนมจีบไหมคะ
เออ
หนูไปจีบเขา
ตอนนั้น
<laughs> คือแบบเป็นคนที่แบบชอบมีความรักมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเวลาแบบมีแฟนนะคะก็จะชอบแบบเป็นคนแบบอ่ะเราชอบคนนี้เราอยากเป็นแฟนคนนี้เราก็จะไปจีบเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างที่แบบเรื่องสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยที่เราชอบพูดอะค่ะเพราะว่าเราอะเป็นหนึ่งในคนที่เคยคบเพศเดียวกันมาก่อนใช่ไหมแล้วพอเราเปรียบเทียบกับตอนโตที่เราคบเพศเดียวกันอะมันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนอกจากเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า ประสบการณ์ตรงเนี้ยของเราทำให้เราอะอินกับการเรียกร้องเรื่องสมรสเท่าเทียมมาก
พอคนเห็นเราอินเขาก็อยากให้เราเป็นคู่
ค่ะ
เออ
จริงกับเฮีย
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเรื่องเนี้ยค่ะเหมือนคนอาจจะมาถามพิมพ์ช่วงแบบ การเมืองที่แบบว่าเข้มข้นอะไรเงี้ยว่าเราเห็นมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วนะตอนนี้ตัวพิมเองยังมองไหมว่ามันมีอนาคตที่มันจะเป็นไปได้มากกว่านี้ไหมในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมที่มันจะก้าวไปได้ไกลมากกว่านี้
อุ้ย จริงๆอ่ะพิมพ์ว่าประเทศไทยอ่ะควรจะ open เรื่องสมรสเท่าเทียมให้มัน official ตั้งนานแล้วเพราะว่าประเทศเราค่ะเป็นหนึ่งในประเทศ top ๆเลยที่รู้สึกว่า LGBT อยู่ได้อย่างสบายใจไม่ต้องหลบซ่อนไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งเหมือนกันว่าสมรสเท่าเทียมเราไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีรัฐบาลยุคใหม่ที่หลายๆพรรคอะค่ะเขาเรียกร้องเรื่องสมรสเท่าเทียมที่แบบว่าจะผลักดันให้กฎหมายอันนี้ official สักทีก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความหวังมากเพราะว่าพรรคอย่างเช่นก้าวไกลอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในพรรคที่ดันเรื่องนี้ตั้งแต่เขาเป็นฝ่ายค้านและเราก็เลยรู้สึกว่าพอเขาได้ถ้าเขาแบบได้เป็นรัฐบาลนะคะเรารู้สึกว่าเรามีความหวังแล้วว่าภายใน4ปีนี้สมรสเท่าเทียมมันจะ official สักทีค่ะ
และอย่างในงาน Pride ที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนแหละมันก็จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
LGBTQ เข้ามาตัวพิมพ์เองพิมพ์คาดหวังว่าคนจะออกมาร่วมหรือว่าสนับสนุนร่วมงานครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ จริงๆเมื่อกี้ค่ะที่พี่วาดดาวเขาพูดในงานอ่ะเขาคาดว่าจะมีคนมาถึง 100,000 คนเลยทั้ง LGBTQ ที่เป็นคนไทยนะคะซึ่งปีที่แล้วเราก็เห็นว่าเยอะมากๆเลยแล้วปีนี้ค่ะก็จะมีต่างชาติมาด้วยแล้วพิมเชื่อว่าต่างชาติจะมาเยอะมากๆเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบถ้าเขามาแต่งตัวหรือว่าแบบมาแสดงออกทางอัตลักษณ์มันเป็นประเทศที่หนึ่งในประเทศที่เขาน่าจะสบายใจที่จะทำที่สุดเชื่อเลยว่าครั้งนี้คนจะเยอะมากๆแล้วพิมอยากให้ทุกคนในประเทศนะคะรวมถึงต่างชาติเล็งเห็นด้วยว่าประเทศไทยอ่ะเรามี
มีต่างชาติ
community เนี่ยที่ใหญ่มากๆแล้วก็อยากให้เป็น community ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเท่าเทียมกับทุกคนสักทีแบบอย่างจริงๆอย่าง official อะค่ะ
พิมเองอยากมีอะไรอยากฝากคนที่กำลังมองว่าเหมือนแบบว่าตอนนี้คู่จิ้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงของทางกองมิสแกรนด์แล้วก็มีการเกิดการเปรียบเทียบกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆอ่ะพิมอยากบอกเลยนะคะว่าคู่จิ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่แฟนคลับเขา happy ที่จะเห็นเราอยู่ด้วยกันเราอ่ะทำให้แฟนคลับมีความสุขคนข้างนอกอาจจะงงนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาอธิบายเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราอ่ะไม่ได้แบบแสดงหรือฝืนทำเลยพวกเราสนิทกันจริงๆนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือแฟนคลับมิสแกรนด์นะคะเป็น LGBTQ เยอะการที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้วันหนึ่งของเขาอ่ะเคยมีคนบอกพิมนะว่าวันที่เครียดๆของเขามาเห็นเราอยู่ด้วยกันอ่ะเขามีความสุขมากพิมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอะค่ะไม่ผิดแล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อไปนะคะเพื่อความสุขของแฟนคลับมิสแกรนด์ทุกคนนะคะ
อัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างหลังจากนี้
ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะมีถ่าย ad ของสปอนเซอร์ค่ะหลายตัวเลยแล้วก็เดี๋ยวก็งานที่จะได้ไปเจอกันเยอะๆก็คืองาน Pride Month วันที่ 4 มิถุนายนนี้นะคะไปเจอกันได้นะคะที่หอศิลปะนะคะที่อยู่ตรงข้ามมาบุญครองเดินพาเหรดไปด้วยกันนะคะได้ตั้งแต่บ่าย 2เลยถึง 2 ทุ่มนะคะก็งานนี้นะคะบอกเลยว่ามิสแกรนด์นะคะจัดเต็มแน่นอนนอกจาก top 11 แล้วนะคะยังมีอีก 77 จังหวัดไปร่วมกับเราด้วยก็ใครนะคะที่คิดถึงพวกเราและอยากเจอนะคะก็มาเจอได้ที่งาน Pride Month วันที่ 4 มิถุนายนนี้นะคะ